เป็นกระทู้มาแรงสุดๆค่ะ เมื่อสาวคนหนึ่งโดนแฟนที่คบมา 7 ปีบอกเลิก เพราะเธอมีลูกติด ทำเอางงหนักมากที่ผ่านมาไม่เคยปิดบัง แล้วมาบอกเลิกด้วยเหตุผลนี้เนี่ยนะ โดยเธอมีลูกติด 2 คนค่ะ แต่ลูกๆอาศัยอยู่กับทางฝั่งพ่อ ส่วนเธออาศัยอยู่กับแฟน จู่ๆแฟนก็ได้บอกเลิกด้วยเหตุผลที่ว่าพ่อแม่ไม่ปลื้มที่เธอมีลูกติด และตัวเขาเองก็ค่อนข้างอึดอัด เวลาเจอลูกของเธอทำให้เขาเริ่มเบื่อและอยากถอยออกมาค่ะ สิ่งที่ทำให้เธอสับสนคือที่ผ่านมาไม่เคยปิดบังเรื่องลูก และถามเขาตลอดว่าโอเคไหม ซึ่งเขาก็ไม่เคยบอกว่าไม่ชอบลูกของเธอ และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเรื่องแบบนี้ค่ะ เมื่อ 6 ปีก่อน เขาเคยเลือกแม่ของเขา แต่เพราะยังรักเธออยู่ เขาเลยกลับมา แต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้น่าจะไม่กลับมาแล้ว ด้านชาวเน็ตแนะนำว่าในเมื่อแฟนของเจ้าของกระทู้รู้เรื่องลูกมาตลอด เหตุผลที่บอกว่าอึดอัดน่าจะเป็นแค่ข้ออ้าง บางทีเขาอาจจะอยากเลิกอยู่แล้ว เพียงแต่ยกเหตุผลที่ทำให้เขาดูไม่ใช่คนใจร้ายก็เท่านั้น ซึ่งทางเจ้าของกระทู้ได้มาอัปเดตว่าเธอคงไม่กลับไปหาเขาแล้ว ขอโฟกัสที่ลูกอย่างเดียวค่ะ